เรื่องราวแห่งความอาลัยที่ตราตรึงใจ เอเชียวาณิชและคณะผู้บริหารโรงพยาบาลธนบุรี ทวีวัฒนาร่วมถวายสักการะพระบรมศพ หัวใจของปวงชนชาวไทยยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณบริษัทเอเชียวาณิชจำกัดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากโรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนาได้ร่วมกันเข้าถวายสักการะพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง การเข้าเฝ้าถวายสักการะช่วงเวลาแห่งความประทับใจ ภายหลังจากที่สำนักพระราชวังได้มีประกาศให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถวายสักการะพระบรมศพได้หลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อแสดงความเคารพรักอย่างมิขาดสายโดยเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 ถึง 21 นาฬิกายกเว้นวันที่ 24 ถึง 25 พฤศจิกายนที่เปิดให้เข้าถึง 8 ถึง 14 นาฬิกา รายละเอียดการเข้าร่วมถวายสักการะ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายอิศรากรสุวรรณทิพย์ กรรมการบริหารบริษัทเอเชียวาณิชจำกัดพร้อมครอบครัวและคณะผู้บริหารจากโรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนานำโดยนางสาวบุญโสมอภิบุญโยภาสผู้บริหารสายการเงินและบัญชีและนางสาวพิมนวรรณบุญชนิตวันผู้อำนวยการโรงเรียนคลองต้นไทรสุขล้อมอุทิศ ได้ร่วมกันวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ความร่วมมือร่วมใจการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ตลอดเส้นทางการเข้าถวายสักการะมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาจากหลากหลายหน่วยงานคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการบริการน้ำดื่มและอาหารพระราชทานห้องสุขาเคลื่อนที่การแพทย์ฉุกเฉินการรักษาความสะอาดการจัดการจราจรและความปลอดภัยรวมถึงองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพขสมก.ที่ได้จัดรถชัตเติลบัสให้บริการฟรี 16 เส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง คำถามชวนคิด คุณมีความประทับใจอะไรบ้างจากการเข้าร่วมถวายสักการะพระบรมศพ คุณคิดว่าการแสดงความเคารพรักต่อสถาบันกษัตริย์มีความสำคัญอย่างไรต่อสังคมไทย คุณคิดว่าหน่วยงานต่างๆควรมีส่วนร่วมในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างไรบ้าง